เริ่มเหลืองสวยงามแล้วครับ เบิงสีสันบานไก่ทอดนะ
เบิ่งเอาโลดกรอบอีหลี
โอ้ได้
เอ้ยทอดขายอ่ะ
เขาปาน KFF
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ KFC นะ KFF
<laughs> พุ่นน่ะ สวยงามบ่พุ่นน่ะเหลืองบ่ พุ่นน่ะกรอบ เอ้ย
ปิด
สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้ว มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ปีกไก่ทอด ใส่แป้งทอดพี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวย พาจ้วดแน่ มาขั้นตอนแรกเนาะ เนี่ยเฮาหมักไว้แต่
หมักไว้แล้ว
สูตรเฮ็ดขายเฮาต้องหมักไว้คืนนึงยามมื้อเช้าเฮาก็ทอดขายบ่ล่ะ
แม่น
ก็มีแป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งข้าวเจ้า น้ำปูน ปูนขาวบ่มีก็ปูนแดงก็ได้ หอมเขาเฮ็ดขายเนี่ยเขาสิตากแดดหมาดๆซะก่อนเด้แต่นี่มันบ่มีแดดตากก็สิทอดให้เบิ่งซะก่อนเนาะ จั่งค่อยผสมซุมนี้ทอดหอมซะก่อน
หอมไปทอดไว้โรยกับไก่
สูตรเฮ็ดขาย
หน้าฝนแดดแล้วบ่ค่อยออก
เฮาก็สิมาทอดหอมซะก่อนมันก็สิ โดนเติบอยู่เพราะว่า บ่ได้ตากแดดเด้
แม่น
ตากก็บ่แม่นว่าตากให้แห้งดอกตากให้หมาดๆให้ทอดง่ายๆ
มีแต่ฝนตกหลายแดดบ่มี
มีแต่หน้ามีแต่ฝนเนาะ 3-4 มื้อว่ามัน บ่เจอแดดจักเทื่อ แดดก็ส่ำนี้ล่ะยามมัน สวยมาจักหน่อยก็ครึ้มดอกพี่น้อง เฮาก็จะทอดหอมให้ดู สูตรนี้เฮ็ดขายเป็นอาชีพเด้อ สูตรยายรวยเนี่ย รอให้กระทะมันร้อนซะก่อนแล้วเราก็ไปหาลงไปจวด
ทอดเลยเฮา
เริ่มเดือดแล้วบัดเนี่ย
ทอดหอมก่อนยังทอดไก่
เจียวหอม หอมแดงเด้อ
ไหว
ง่ายมันพริกเด้ เจียวหอมแดงพี่น้อง สูตรเฮ็ดขายก็จังซี่ล่ะ
เดี๋ยวให้กรอบนิดๆ
เจียวให้กรอบ เนี่ยบ่ทันได้หอมบ่ทันได้กรอบก็หอมเตดังล่ะ
เริ่มกรอบแล้วครับบานเฮา
เริ่มกรอบแล้วก็บ่กรอบเพื่อเฮาตากแดดล่ะ
แมน
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยว
เริ่มกรอบแล้วบัดนี้นะ
มันเย็นมันร้อนมันก็กรอบเอง
แม่น
<laughs>
เฮาก็ใส่ตะกร้าห่างๆไว้เนาะเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมัน นี่ละสูตรเฮ็ดขายทอดหอมพร้อม ขายเฮ็ดขายริมทางริมหยังไป เราก็หาช้อนมาหนึ่งอัน
เตรียมไก่บ้านเฮาเตรียมไก่สิไปทอด
ใส่อันแป้งข้าวเจ้า ไก่นี่3 6 6ปีกนี่
อืม
จักสิพอโลหรือบ่พอบุสิประมาณโลนี่ล่ะโลนึงมันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ เราก็ใส่แป้งลงไป สัก2ช้อนก่อนแป้ง ข้าวเจ้า นี่แป้งทอดกรอบ เราก็ใส่ ก้าวรด
แม่น
ใส่หน่อยใส่หลายก็ได้ เอาก็ปริมาณให้บ่ถึกเนาะ คันคนเฮ็ดขายก็ใส่หลายๆโลด
มันจังหนา
มันจังค่อยหนาเด้
มันจังสิ้นไง
แม่น
ไก่มันสิ้นไงมันต้องหนากิน
แป้งทอดกรอบ1ช้อน ช้อนพูนๆ2อันนี้ใส่หลายในจักหน่อย
แม่น
เพื่อมันจะได้โอบแป้งได้หลายเด้ พอไว้ก่อน บัดนี้ก็ ผงฟูบัดทีนี้
ผงฟลู
ต่อนี่กิโลหนึ่งก็ประมาณผงกรอบประมาณช้อนหนึ่งนี่ล่ะช้อนแกงเด้อ
ผงกรอบ
นี่ล่ะช้อนเดียวนี่ล่ะซะก่อน แล้วก็เฮาก็มาใส่น้ำปูนบัดทีนี้
อ๋อก็อยู่ข้างใต้เบิด
เอาต้องเอาน้ำใสๆใส่ตัว
อ๋อบ่
สิไปใส่ปูนจั่งใด
<laughs>
เฮาก็กะเบิ่งมันท่วมมันเพราะว่าเฮาคนเด้ กะเบิ่ง ว่ามันท่วมบ่เด้
เบิ่ง ให้มันเข้าแป้งครับ
นี่ล่ะเอาก็คนคนคนนี่ล่ะสูตรเฮ็ดขายโอบแป้งหน่อยแป้งหลายใส่โลด แป้งมันยังเป็นก้อนอยู่
น้ำมันหน่อยตอนนั้น
น้ำมันหน่อย
แป้งมันไม่แตก
แป้งมันบ่แตกเด้ มันเป็นก้อน ผู้ใด สูตรเฮ็ดขายเด้อนี่เด้อเฮ็ดขายตามท้องตลาดเฮาก็ สิมา หมักไว้จักคืนหนึ่ง หรือคันเฮ็ดกินก็หมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะเฮาก็ไปข้างกระทะเลยบัดทีนี้เฮาหมักแป้งแล้ว ถอดออกก่อนมันบ่ถนัด
อืม
มันไม่ถนัดเลย เฮาก็สิมาติดเตาขึ้นเลยบัดทีนี้ ไอ้เติบเปลืองน้ำมันเด้อ
ใส่น้ำมัน
คัน เขาทอดขายเขาจะใส่หม้อเด้
แมน
มันจะค่อยท่วม
มันยังแคบๆสูงๆ
มันจังแคบๆสูงๆจังท่วมเบิดสุขาเด้ ขวดนึงก็สิเบิดผู้ดีล่ะพี่น้อง
แมน
น้ำมันมันแพงคือมื้อนี่น้ำมันพืชอ่ะ
ไม่แพงสุดน้ำมันน้ำมันรถยังแพง
<laughs> มันเฮ็ดกวดปริมาณน้อยลงเด้ แพงอ่ะมึงแน่กวดน้อยๆอย่างเด้นี่
อืม
เอาไปถิ่มเลยบัดทีนี้ รอให้น้ำมันเดือดก่อนบัดนี้ จังสิใส่ เริ่มแล้วล่ะ เฮาก็ เริ่มแล้วเฮาก็เอาไก่ใส่เลยบัดทีนี้ มีทั้งปีกทั้งขา1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น ที่ได้3ชิ้น4ชิ้น ซ้ำนี่ละมั้ง
อืม
เหลืออยู่3อัน
สองรอบสองทอด
สองรอบ
เราก็ถ่ายให้ดูแค่รอบแรกก็พอ
แมน แรกๆเขาก็รีไฟก่อน
แมน
เพราะว่ามันสิไหม้ก่อนเด้
แมน
ไฟกลางๆทอดไก่น่ะ พอมันเหลืองแล้วเขาก็พลิก กลับตัวลงค่ะ ไฟมันปานกลางอย่าให้ไฟมันแก่ กำลังเริ่มเรียงสวยแล้ว
เฮ้ย
สวยงามแล้ว
คักขนาดว่ามัน KFC ป่ะ
เพื่อ อันนี้แป้งมันสิบ่ แป้งมันสิกรอบตลอดเด้ เพราะว่าเขาใส่ปูนน้ำ
อ่า
ใส่ผงฟูน้ำ
แมน
ครบสูตรเลยล่ะสูตรเทศขายเลยล่ะ
แมน เดี๋ยวเรามาชมตอนทอดเสร็จ
แมน
เริ่มเหลืองสวยงามแล้วครับเบิงสีสันบานไก่ทอดนะ
เบิ่งเอาโลดกรอบอีหลี
โอ้ได้
ทอดขายอ่ะ
เขาปาน KFF
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ KFC นะ KFF
<laughs> พุ่นน่ะ สวยงามบ่พุ่นน่ะเหลืองบ่ พุ่นน่ะกรอบ เอ้ย
ปิดไฟแล้วบ่เบิดแล้วบ่ไก่
ปิดเลยหมดแล้ว
ปิดแม่ จะดำเลย
มันจะดำ
อ้าว
น้ำมันจะดำเอาไว้ทอดอีกได้น้ำมันมันใสอยู่
ไอ้ ร้านค้ามันยังสีซ้ำน้ำมันเครื่องหมดตัวห้าร้าน
เฮาก็ใส่หอมโรยนี่ซะก่อนอันนี้มันทันได้ซับน้ำมัน
แมนเอาซ้ำน้ำมันก็ได้
เอาซับนี่มาซะก่อน
เพราะได้ ปิดคลิปเรา
พอได้ปิดคลิป
เคลียร์พื้นที่ปิดคลิปเรา
เคลียร์พื้นที่ก่อน
โอ้ยฝากเปิดแท้
เฮาก็ สูตรเฮ็ดขายเฮาก็อันนี้ละ
หอมเจียวเฮา
หอมเจียว นี่ละก็กินกับซอส
แม่น
นี่บ่มีซอสเฮาก็สิตำเอา
ซอ สพริกบ่มีเฮาเอาแก้วปลาแดกแนะนำมาโลด
แก้วปลาแดกนำมันโหลดเนี่ยสูตรนี่ละสูตรเฮ็ดขาย
เรียบร้อย
สวยงาม
ซูมให้ดูชัดๆปิดคลิปก่อนเพลงจะดังก่อนแล้ว
<laughs> อ่ะ
เรียบร้อยเฮา
แล้วล่ะพี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวยพาจ้วดแน่ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆทั่วหน้าทั่วตาสู่ผู้สู่คนเด้อซ้ำนี่ล่ะเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายเป็นได
เป็นได